สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านหนังสือค่ะ การอ่านหนังสือมีประโยชน์มากมาย เช่น เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ก่อให้เกิดความสนุกสนาน อีกทั้งการอ่านยังช่วยเสริมสร้างจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ และการอ่านช่วยในการสร้างสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่อ่านได้ด้วยค่ะ การอ่านหนังสือที่ดีเราควรอ่านอย่างมีมารยาท ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขณะที่ผู้อื่นอ่านหนังสืออยู่ ไม่ควรรบกวนด้วยการพูดคุยหรือเดินเสียงดัง โดยเฉพาะการอ่านหนังสือในห้องสมุด และไม่ควรยื่นศีรษะเข้าไปอ่านด้วย เพราะถือว่าไม่มีมารยาทค่ะ สอง อย่าพับหรือฉีกหนังสือหน้าที่ต้องการ ถ้าหากต้องการหนังสือควรคัดลอกหรือถ่ายสำเนาแทนค่ะ และ สาม เมื่อขอยืมหนังสือจากห้องสมุดหรือจากบุคคลอื่นมาอ่าน ต้องรีบคืนทันทีที่อ่านจบ และไม่ขีดเขียนอะไรบนหนังสือค่ะ เรามาดูภาพนี้กันค่ะ ภาพนี้คือสถานที่ใดคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุ้นๆไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เฉลยแล้วนะคะ สถานที่นี้คือห้องสมุดค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ เมื่อเราเข้าไปใช้บริการในห้องสมุด เราควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น และไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามารับประทานในห้องสมุดค่ะ